สองแข้งดังช้างศึกเตรียมบินสมทบเสริมทัพล่าทองซีเกมแต่ไม่ทันเกม 2 กับมาเลเซียแน่นอน เศรษฐสิทธิ์ไปเช้าวันที่ 7 พฤษภาคมทันเจอลาวส่วน โจนาธาน ถึงเช้าวันที่ 8 พฤษภาอาจต้องรอก่อนแต่จะมีผู้เล่นเต็มทัพแน่นอนในการเตะนัดท้ายรอบแรกกับเวียดนาม ช้างศึกหนุ่ม ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยจะได้ 2 นักเตะสำคัญโจนาธานเข็มดีกองหลังจากราชบุรี AFC กับเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ตัวรุกจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในช่วงท้ายของรอบแรกโดยทั้งสองวางกำหนดการบินสมทบทีมที่กัมพูชาแล้ว โจนาธานกับเศรษฐสิทธิ์ไม่ได้เดินทางไปพร้อมกับทีมชาติไทยเพราะอยู่ช่วยต้นสังกัดลงแข่งขันไทยลีกที่จะเตะนัดสุดท้ายปิดฤดูกาลวันที่ 12 พฤษภาคม 66 โดยก่อนหน้านี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะบินตามไปวันไหน ขณะเดียวกันทีมชาติไทยลงเตะนัดแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 30 เมษายน 66 ชนะสิงคโปร์ 3-1 จากนั้นจะเตะนัดที่ 2 พบมาเลเซียวันที่ 6 พฤษภาคมเวลา 16 นาฬิกา นัดที่ 3 พบลาววันที่ 8 พฤษภาเวลา 16 นาฬิกา และนัดสุดท้ายพบเวียดนามวันที่ 11 พฤษภาคมเวลา 19 นาฬิกา ทุกนัดที่ปรินซ์สเตเดียมส่วนรอบรองชนะเลิศวันที่ 13 พฤษภาคมและรอบชิงชนะเลิศวันที่ 16 พฤษภาคมที่มรดกเตโช ล่าสุดมีรายงานว่าทั้งโจนาธานและเศรษฐสิทธิ์ล็อกวันเดินทางไปกัมพูชาแล้วทั้งคู่จะช่วยทีมลงแข่งรีโวไทยลีกอีกหนึ่งนัดที่เป็นนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลฝั่งเศรษฐสิทธิ์จะช่วยเชียงรายจะเตะวันที่ 6 พฤษภาคมเวลา 19:30 น.เปิดบ้านพบ BG ปทุมยูไนเต็ดจากนั้นจะเดินทางไปกัมพูชาช่วงเช้าวันที่ 7 พฤษภาคมส่วนในรายของโจนาธานจะช่วยราชบุรีพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันที่ 7 พฤษภาคมเวลา 19 นาฬิกา และจะเดินทางไปกรุงพนมเปญรุ่งขึ้นเช้าวันที่ 8 พฤษภาคม 66 นี้ ฟูทีมดวลเวียดนาม โจนาธานเศรษฐสิทธิ์เสริมช้างศึกซีเกมสองแข้งดังช้างศึกเตรียมบินสมทบเสริมทัพล่าทองซีเกมแต่ไม่ทันเกม 2 กับมาเลเซียแน่นอน เศรษฐสิทธิ์ไปเช้าวันที่ 7 พฤษภาคม 66 ทันเจอลาวส่วน โจนาธาน ถึงเช้าวันที่ 8 พฤษภาคม 66 อาจต้องรอก่อนแต่จะมีผู้เล่นเต็มทัพแน่นอนในการเตะนัดท้ายรอบแรกกับเวียดนาม วันที่ 2 พฤษภาคมนี้ ช้างศึกหนุ่ม ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยจะได้ 2 นักเตะสำคัญโจนาธานเข็มดีกองหลังจากราชบุรี AFC กับเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ตัวรุกจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในช่วงท้ายของรอบแรกโดยทั้งสองวางกำหนดการบินสมทบทีมที่กัมพูชาแล้ว โจนาธานกับเศรษฐสิทธิ์ไม่ได้เดินทางไปพร้อมกับทีมชาติไทยเพราะอยู่ช่วยต้นสังกัดลงแข่งขันไทยลีกที่จะเตะนัดสุดท้ายปิดฤดูกาลวันที่ 12 พฤษภาคม 66 โดยก่อนหน้านี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะบินตามไปวันไหน ขณะเดียวกันทีมชาติไทยลงเตะนัดแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 30 เมษายน 66 ชนะสิงคโปร์ 3-1 จากนั้นจะเตะนัดที่ 2 พบมาเลเซียวันที่ 6 พฤษภาคมเวลา 16 นาฬิกา นัดที่ 3 พบลาววันที่ 8 พฤษภาเวลา 16 นาฬิกา และนัดสุดท้ายพบเวียดนามวันที่ 11 พฤษภาคมเวลา 19 นาฬิกา ทุกนัดที่ปรินซ์สเตเดียมส่วนรอบรองชนะเลิศวันที่ 13 พฤษภาคมและรอบชิงชนะเลิศวันที่ 16 พฤษภาคมที่มรดกเตโช ล่าสุดมีรายงานว่าทั้งโจนาธานและเศรษฐสิทธิ์ล็อกวันเดินทางไปกัมพูชาแล้วทั้งคู่จะช่วยทีมลงแข่งรีโวไทยลีกอีกหนึ่งนัดที่เป็นนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลฝั่งเศรษฐสิทธิ์จะช่วยเชียงรายจะเตะวันที่ 6 พฤษภาคมเวลา 19:30 น.เปิดบ้านพบ BG ปทุมยูไนเต็ดจากนั้นจะเดินทางไปกัมพูชาช่วงเช้าวันที่ 7 พฤษภาคมส่วนในรายของโจนาธานจะช่วยราชบุรีพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันที่ 7 พฤษภาคม 66 เวลา 19 นาฬิกา และจะเดินทางไปกรุงพนมเปญรุ่งขึ้นเช้าวันที่ 8 พฤษภาคม นั่นเท่ากับว่าเกมที่ 2 วันที่ 6 พฤษภาคมพบ เสือเหลือง มาเลเซียนั้นทีมชาติไทยจะใช้ 18 ขุนพลชุดเดิมแข่งขันขณะที่ในเกมกับลาววันที่ 8 พฤษภาคม 66 นั้นน่าจะได้เศรษฐสิทธิ์ที่สมทบทีมวันที่ 7 พฤษภาคม 66 แต่ในรายของโจนาธานที่จะมาถึงช่วงเช้าวันแข่งขันกับลาวนั้นต้องรอดูสถานการณ์อีกครั้ง รายงานข่าวระบุว่าโค้ชระจะรอเช็คสภาพร่างกายทั้งสองคนก่อนจะตัดสินใจว่าจะส่งลงนัด 3 ของรอบแรกที่พบลาวเลยหรือไม่แต่เบื้องต้นนั้นกุนซือช้างศึกเตรียมแผนใช้ 18 ผู้เล่นที่ไปชุดแรกลงแข่งขันใน 3 เกมแรกอยู่แล้วส่วนนัดที่ 4 กับเวียดนามนั้นทีมชาติไทยจะสามารถใช้ขุนพลแบบเต็มทัพอัดเต็มสูบบทกับทัพดาวทองอย่างแน่นอนถ้าไม่มีตัวหลักเจ็บเสียก่อน